สวัสดีจ้าพี่น้องมาบวชมันนำยายจ้ายายบวชมันนี่นะจ๊ะเนาะมันแก้วมันเทศนะนะจ๊ะเนาะมันแหลกกับมันนั่นไข่นะจ๊ะกับบักเอิกนะจ๊ะยายสิบวชนะจ๊ะเนาะยายหั่นกันพี่น้อง แช่น้ำปูนใส่กันจ้ะพี่น้องยายสิแช่จากสิบห้านาทีจ้ะ พี่น้องมาต้มกันจ้า ยายใส่กะทินะจ๊ะเนาะ ใส่ใส่น้ำตาลนะน้ำตาลพร้าวจ้ะพี่น้อง น้ำตาลทรายขาวจ้ะ ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า บวชบักอือกับมันนะจ๊ะนะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามาชมพี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เข้ามาชมแม่มิลล่าพาทัวร์มาบวชบักอือบวชมันกันจ้ะแซ่บๆจ้ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบส่ำนี้กันนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ให้แม่มิลล่าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า